ทุกคนคะ ในโลกที่คุณถูกสอนมาให้เป็นคนคิดดี คิดบวก มีทัศนคติที่ดี พูดดีทำดี ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าบางครั้งความดีอย่างเดียวมันก็ไม่พอค่ะ ในโลกของชีวิตจริงมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในนิทาน คนจริงๆจะต้องเข้าใจความซับซ้อนของชีวิตให้ได้ คุณต้องรู้เท่าทัน และคุณก็ต้องวางหมากให้เป็นค่ะ หนังสือเรื่องสามก๊กครูเก๋มีโอกาสได้อ่าน ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับสงคราม แต่มันไม่ใช่ตำราสงครามเพียงอย่างเดียวค่ะ สามก๊กยังเป็นตำราเอาตัวรอดด้วย และวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาเจาะลึก แปด บทเรียนจากสามก๊กที่โลกสวยไม่เคยสอนคุณ แต่คุณจำเป็นจะต้องรู้ค่ะ ถ้าคุณอยากอยู่รอดอย่างชาญฉลาด ข้อที่หนึ่ง ความดีเพียงอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ เล่าปี่คือคนที่หลายคนยกย่องว่าเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม แต่ถ้าถามว่าเขาชนะสงครามไหม คำตอบก็คือไม่ได้ชนะค่ะ เพราะในโลกความเป็นจริงเขาไม่ได้ตัดสินกันแค่ว่าใครเป็นคนดี แต่เขาตัดสินที่ใครรู้จักใช้ชีวิตเป็นคนดีและคนเก่งด้วย และก็ต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะ บทเรียนก็คือว่าอย่าเอาความดีไปทับความฉลาด เพราะโลกนี้รอดด้วยใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีไหวพริบ ต้องมีความฉลาดด้วย ข้อที่สอง คนเก่งไม่จำเป็นจะต้องโชว์ความเก่ง ไม่จำเป็นจะต้องอวดเก่ง ขงเบ้งคือยอดกุนซือก็จริง เขาเก่งมาก แต่เขาก็ไม่เคยอวดภูมิ เขาไม่เคยพูดมาก เขาไม่เคยโอ้อวด เขาจะไม่เดินไปเสนอหน้า เล่าปี่จะต้องเป็นคนเข้าไปหาเขาเองที่กระท่อมถึงสามครั้ง ถึงจะได้ตัวเขามา บทเรียนก็คือว่า ถ้าคุณมีของจริง ถ้าคุณเก่งจริง คุณไม่ต้องรีบโชว์ ของดีจะเป็นที่ต้องการโดยธรรมชาติเองค่ะ คนฉลาดยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณเป็นคนจริง ยิ่งคุณสงบ ผลงานนั้นจะส่งเสียงเองในภายหลังค่ะ ข้อที่สาม อย่าไว้ใจคำพูด แต่ให้ดูที่การกระทำ ซุนกวนเคยจับมือกับเล่าปี่ แต่ก็หักหลังกันอยู่หลายครั้ง โจโฉพูดจาดีมีเมตตา แต่ก็ฆ่าคนเพราะกลัวจะถูกแย่งอำนาจ ดังนั้นนะคะ อย่าเชื่อคำพูดดีๆ คำพูดหวานๆของใครง่ายๆ แต่คุณจะต้องดูที่สิ่งที่เขาทำด้วย การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูดค่ะ เพราะอดีตจะเล่าเรื่องนิสัยได้ดีกว่าคำพูดในวันนี้ค่ะ ข้อที่สี่ ในสนามชีวิตไม่มีใครเป็นกลางจริงๆ หลายคนในสามก๊กแสดงตัวว่าเป็นกลาง แสดงตัวว่าไม่เข้าข้างใคร แต่สุดท้ายทุกคนก็มีเป้าหมายในใจด้วยกันทั้งสิ้น ในชีวิตประจำวันจริงๆของคุณเองก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่าหลงเชื่อคนที่บอกว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เพราะในชีวิตจริงทุกคนมีสิ่งที่เขาปกป้อง ถ้าไม่ใช่ปกป้องผลประโยชน์ เขาก็ปกป้องชื่อเสียง หรือไม่เขาก็ปกป้องหัวใจของเขาเอง ดังนั้นคุณเองก็ต้องยึดตัวคุณเองเป็นหลักไว้ก่อน ไม่ใช่ไปปกป้องคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน แบบนั้นก็ไม่ควรทำค่ะ ข้อที่ห้า มิตรแท้ดูได้ในยามวิกฤต ตอนที่เล่าปี่หมดหนทาง ซุนกวนหักหลัง แต่จู แต่จูล่งเขาก็เอาตัวเข้ามาขวางศัตรู และก็เข้ามาช่วยเหลือเล่าปี่เพียงลำพัง เพื่อช่วยอาเต้า ขงเบ้งไม่เคยทอดทิ้งเล่าปี่แม้ในยามที่สิ้นหวัง เห็นหรือยังล่ะคะว่า เพื่อนที่อยู่กับคุณตอนที่คุณไม่มีอะไรนั่นแหละค่ะคือเพื่อนแท้ ส่วนคนที่อยู่ อยู่แต่ตอนที่คุณประสบความสำเร็จ คุณก็ดูได้ว่าเขาอาจจะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ ดังนั้นครูเก๋เชื่อแน่ว่ารอบตัวของคุณมีทั้งคนดีและไม่ดี มีทั้งคนที่คอยช่วยเหลือคุณ และคนที่หวังจะเอาผลประโยชน์จากคุณ คุณดูได้ด้วยตัวของคุณเองใช้วิจารณญาณใช้ไหวพริบนะคะ ข้อที่หก อย่าให้ความโกรธทำลายโอกาสในอนาคต หลายครั้งโจโฉพ่ายแพ้เพราะใช้อารมณ์ เตียวหุยก็เช่นกัน โกรธง่ายขาดวินัย จนตัวเองจะต้องตายแบบน่าเสียดาย บทเรียนก็คือว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้จะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยค่ะ อารมณ์ที่ระเบิดตอนนี้อาจจะเผาผลาญตัวของคุณเองในอนาคต ดังนั้นควบคุมมันให้ดี จงเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ คุณจะเป็นผู้ชนะในทุกๆสถานการณ์ ข้อที่เจ็ด ศัตรูที่ฉลาด อันตรายน้อยกว่ามิตรที่โง่ คงเบ้งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ข้าพร้อมจะรับมือกับโจโฉ เพราะว่าเขาฉลาด แต่ข้ากลัวเพื่อนร่วมทัพที่โง่ เพราะพวกเขาจะทำให้ทัพพังโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งบทเรียนนี้ก็คือ อย่ากลัวคนที่เก่งแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณ แต่คุณจะต้องระวังคนที่ไม่รู้เรื่องอะไร คนที่ไม่เข้าใจอะไร คนที่ไม่เก่ง คนโง่ๆ ที่อยู่ฝั่งคนเดียวกันกับคุณ เขาอยู่ฝั่งเดียวกันกับคุณ แต่ว่าเขาอาจจะโดนคนฉลาดฝั่งตรงข้ามปั่นหัว แล้วทำให้ทีมของคุณปั่นป่วนก็ได้ ดังนั้นมิตรที่ไม่ฟังเหตุผล จะพาคุณพังโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะบางครั้งเขาก็อาจจะโง่จนเขาไม่รู้ว่าเขานั่นแหละที่ทำให้ทีมพัง ข้อที่แปด คนที่วางแผนเงียบๆ คือคนที่น่ากลัวที่สุด โจโฉไม่เคยประกาศว่าเขาจะครองโลก แต่ทุกก้าวของเขาคือแผนการค่ะ เขาได้วางหมากทุกอย่างเอาไว้แล้ว คงเบ้งก็ไม่พูดเยอะ แต่ทุกกลยุทธ์ล้ำลึกเสมอค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่พูดน้อย แต่เขาคิดอย่างเป็นระบบ จะชนะคนที่พูดมาก แต่ไม่มีแผนเสมอ และในชีวิตจริง ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ให้คุณพูดน้อย ฟังมาก แล้วลงมือทำให้มาก ที่สำคัญต้องตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนให้ลึกซึ้ง เพราะนั่นคือทางรอดของคนเก่ง เพราะนั่นคือทางรอดของคนแกร่งและคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า แปด ข้อนี้เป็นบทเรียนที่ทรงพลังมากๆ ครูเก๋ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ความดีเพียงอย่างเดียวไม่พอ ข้อที่สอง คนเก่งไม่จำเป็นต้องอวด ข้อสาม อย่าไว้ใจแค่คำพูดให้ดูการกระทำ ข้อสี่ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ข้อห้า มิตรแท้ดูได้ยามวิกฤต ข้อหก ควบคุมอารมณ์ให้ดี ข้อเจ็ด ศัตรูที่ฉลาดอันตรายน้อยกว่ามิตรโง่ และข้อแปด คนที่วางแผนเงียบๆ คือคนที่น่ากลัวที่สุด สามก๊กไม่ได้สอนให้คุณโลกสวย แต่เขาสอนให้คุณมีสายตาที่มองทะลุ เขาสอนให้คุณรู้ว่าความดีต้องมาคู่กับสติ คนเก่งต้องมาคู่กับความอดทน และความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือผลลัพธ์ของการวางหมากในทุกการเริ่มเดินค่ะ อย่ารอให้ชีวิตสอนคุณด้วยความเจ็บปวด คุณเรียนรู้ได้จากประสบการณ์จากบทเรียน หรือเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ แล้วคุณเอามาใช้กับชีวิตจริง เพราะคนที่เข้าใจเกมจะไม่ตกเป็นเบี้ยในกระดานของใครอีกต่อไป ครูเก๋เชื่อแน่ว่าคุณเองจะใช้ชีวิตแบบไม่โลกสวยจนเกินไป และคุณจะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ ครูเก๋ลงคลิปและแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกวัน ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ